สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับทั้งเก่าและใหม่ของพ่อครัวพาทัวร์พาทำนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่ และก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับในการเล่า ความเป็นมาย่อๆประวัติของเบนนี่นะครับเพื่อให้ท่านได้ทำความคุ้นเคยกับเบนนี่และเบนนี่ได้ทำความคุ้นเคยกับท่านนะครับ อี พี ที่สามเนี่ยเล่าเล่าค้างไว้ว่า ครอบครัวของเบนนี่นะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่จันทบุรีแล้วก็พ่อก็พาย้ายไปอยู่ที่จังหวัดระยองแต่ย้ายไปอยู่ไม่นานนะครับหลังจากนั้นท่านก็ย้ายกลับมาอีกนะครับขณะที่ท่าน ย้ายครอบครัวไประยองและย้ายกลับมาเนี่ยเบนนี่ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับอยู่ที่วัดโสธรนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ขอเชิญติดตามได้เลยครับ ก็หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่วัดโสธรปุ๊บแล้วก็ก็มาเรียน ปริญญาธรรมสามประโยคนะครับปริญญาธรรมสามประโยคก็ก็สอบได้มหาอยู่ที่วัดโสธรนะครับต่อจากนั้นก็จะเตรียมเรียนปริญญาธรรมสี่ประโยคต่อนะครับแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ในชีวิตพลิกผันเกิดขึ้นนะครับ ก็พ่อก็พ่อแม่ก็หลังจากที่ย้ายจากจังหวัดจันทร์ไปอยู่ระยองย้ายกลับมาที่จันทบุรีเหมือนเดิมนะครับ หลังจากย้ายกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยตอนนั้นนะเบนนี่อายุจะครบยี่สิบปีนะครับก็เลยอยากจะบวชพระ แต่ว่าในความรู้สึกของเรานะตอนนั้นนะตั้งใจว่าถ้าเราบวชพระเนี่ยเราจะบวชไม่สึกนะครับเราจะบวชแล้วปฏิบัติธรรมไม่สึกแต่ว่าก่อนที่จะก่อนที่จะบวชพระต่อไปเนี่ยเรายังไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิตในความเป็นฆราวาสนะครับเพราะบวชตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ไหมครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอย่างเงี้ยบวชเป็นเณรอยู่แปดปี ก็เลยมีความคิดว่าเอออยากจะมีประสบการณ์ ในความในความเป็นคฤหัสถ์บ้างอย่างเงี้ยเผื่อเวลาเราเอาไปเทศสอนคนอื่นเราจะได้รู้นะครับเขาเรียกว่าจะได้เข้าถึงชีวิตความเป็นคฤหัสถ์มาก่อนอย่างเงี้ยก็จะได้สอนญาติโยมได้ ลึก ซึ้งอย่างเงี้ยครับก็เลยสึกพอสึกไปแล้วเนี่ยกลับก็ไปบอกพ่อนะครับไปบอกพ่อว่า เดี๋ยวจะขอสึกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะตอนนั้นก็จะบวชต่อทีนี้เนี่ยพ่อก็บอกว่าโอ้ ลูกเนเอ้ยถ้าสึกแล้วเนี่ยก็พ่อก็ไม่มีเงินที่จะบวชให้แล้วนะเพราะว่าพ่อแม่ก็ยากจนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบวชมันก็ต้องมีซื้อผ้าไตรใช่ไหมครับซื้อผ้าไตรซื้อนู่นนี่นี่พิธีกรรมในการที่จะอุปสมบทเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะครอบครัวเราก็ยากจนไม่รู้จักคนโน้นคนนี้ไม่รู้จักหนทางที่ว่าจะไปหาใครให้เป็นเจ้าภาพบวชลูกชายให้อย่างเงี้ยคนสมัยก่อนนะเวลาเขาบวชเขาจะบวชของเขาเองเลยนะครับบุญกุศลเขาก็จะได้ไปเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนที่จะสึกปีนั้นนะครับก่อนที่จะสึกปีแรกอ่ะแม่ก็เลยแม่ก็เสียชีวิตนะครับตอนนั้นก็เป็นเณรเป็นเณรอยู่นะครับเป็นเณรที่มาเรียนอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละนะครับฉะเชิงเทราก่อนที่จะต่อไปวัดโสธรน่ะแม่ก็เสียชีวิตแล้วก็ เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับจนพี่สาวเนี่ยส่งโทรเลขมาให้นะครับก็พอได้มาได้มารับได้มาอ่านโทรเลขแล้วเนี่ยมันก็จนเป็นวันสุดท้ายงานศพเขาก็จัดไปเรียบร้อยแล้วก็เบนนี่ก็ไม่ได้มาร่วมงานศพแม่นะครับ ก็มาร่วมอีกทีนึงตอนที่เขาทำบุญเจ็ดวันนะครับ ก็บอกตรงๆนะขณะตอนนั้นบวชเป็นเณรนะครับได้ได้ศึกษาพระธรรมพอสมควรได้เข้าใจธรรมะสมควรพอไปพอไปงาน งานทำบุญเจ็ดวันแม่แล้วเนี่ยก็ยังอด อดน้ำตาไหลนะครับเป็นเณรนะขนาดเป็นเณรนะครับก็อดน้ำตาไหลจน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 ร้องไห้ออกมานะครับเพราะว่าเรานึกถึงว่าเออ ความตั้งใจของเราเนี่ยเรายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแม่ที่ชุบเลี้ยงเรามาเลยอย่างเงี้ยท่านก็มาจากเราไปก่อนซะแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับเมื่อท่านมีโอกาสแล้วนะครับก็ควรที่จะทำนะครับอย่าช้าอย่ารีรอนะครับอย่าคิดว่าพ่อแม่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เรายังไม่มีโอกาสนะครับเรายุ่งนู่นติดนู่นติดนี่นะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบเบนนี่แล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกเสียใจทีหลังเหมือนกับที่เบนนี่เสียใจมากระทั่งทุกวันนี้นะครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่พ่อย้ายกลับมาอยู่ที่จันทบุรีแล้วเบนนี่ก็สึกนะครับสึกเพราะว่าอยากจะสึกใช้ชีวิตฆราวาสสักเดือนสองเดือนแล้วก็จะกลับเข้าไปบวชพระแล้วก็จะบวชตลอดชีวิตอย่างนี้ครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เหตุการณ์ก็ก็ไม่ได้บวชเลยเพราะว่าเหมือนกับบอกว่าพ่อไม่มีเงินบวชนะครับจากไม่มีเงินบวชแล้วก็นั่นแหละเราเหเราเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับไปเป็นนักขุดทองไอไปเป็นนักขุดพลอยนะครับไปเป็นค้าพลอยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับขึ้นไปนู่นติดชายแดนเขมรนะครับขึ้นไปขุดพลอยนะครับไปขุดพลอย ก็หลังจากที่เราไปขุดพลอยใหม่ๆเราก็มีความรู้เรื่องพลอยแล้วเราก็เริ่มสตาร์ทมาเป็นพ่อค้าพลอยนะครับ แต่พอพอเราเริ่มที่จะขายพลอยเรามีความรู้เรื่องเพชรพลอย บ้างแล้วนะครับพี่ชายก็ย้ายกลับมาอีกบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ พ่อที่อยู่ทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ยกขโยงย้ายกลับมาที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเบนนี่ก็เลย หลังจากที่ย้ายกลับมาที่ที่บ้านแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเราคิดว่าโอ้ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ ความรู้ก็ยังเรียนไม่จบเลยนะครับเรียนก็ จบก็แค่มหาแล้วก็กำลังที่จะต่อกำลังที่จะต่อเรียนทำสี่ประโยคก็ไม่ได้ต่อทำไงก็ขอกลับเข้ามานะครับขอกลับเข้ามาอยู่วัดอีกมาเป็นลูกศิษย์วัดนะครับ นะครับเพื่อนก็ให้ความอุปถัมภ์ดีนะครับเพราะว่าเห็นว่าเออ เบนนี่มาก็มาเล่าให้ฟังว่าเออมีความตั้งใจที่อยากจะเรียนหนังสือต่ออะไรเงี้ยครับ เพื่อนก็ไปขอครูบาอาจารย์ให้บอกว่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาสึกแล้วเคยเป็นเณรอยู่ที่วัดเก่านะครับแล้วก็เขาก็ต้องการที่จะเข้ามาบวชเรียนต่อที่นี่นะครับครูบาอาจารย์ก็ใจดีนะครับโดยอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลที่เราสั่งสมมานะครับก็เลย ท่านก็เลยให้ได้ให้อนุญาตให้เบนนี่อยู่ที่วัดนะครับวัดที่อยู่ก็คือวัดจักรวรรดิราชาวาสนะครับอยู่ตรงสำเพ็งนั่นแหละครับนะครับก็มาเรียนเอาวุฒินะครับเอาวุฒิจากทางพระเนี่ยครับไปเทียบกับกระทรวงศึกษาธิการได้ป หก มานะครับได้วุฒิป หก มาแล้วก็เราก็ไปสอบสอบเทียบนะครับแล้วก็เราก็เอาวุฒิที่ไปสอบเทียบมาก็ไปเข้าเรียนม สาม นะครับเป็นการศึกษานอกโรงเรียนนะครับก็เรียนม สาม อยู่ที่วัดสิงห์นะครับเขตบางขุนเทียนนั่นแหละพอจบม สาม ปุ๊บก็ก็คิดว่าม สาม นี่ยังไม่พอนะครับก็เลยเอาไปต่อม หก ต่อนะครับก็เอาวุฒิม สาม ไปต่อม หก ก็เป็นการศึกษานอกโรงเรียนเหมือนกันอยู่ที่วัดพญาธรรม ก็ไปต่อที่รามคำแหงก็จบรามคำแหงก็จบปริญญาตรีนะครับขณะที่จบมาตอนนั้นนะครับเป็นช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่นะครับคนตกงานเยอะนะครับคนที่มีความรู้เนี่ยเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการเข้างานก็จะมีการสอบแข่งขันกัน ก็เลยคิดว่าปริญญาตรีน่าจะไม่พอนะครับก็จึงเอาปริญญาตรีนะครับที่เรียนคณะรัฐศาสตร์รามคำแหงเนี่ยมาต่อปริญญาโทอยู่ที่อินเดียนะครับ ก็จบปริญญาโทที่อินเดียก็สาขารัฐศาสตร์เหมือนกันนะครับก็พอจบแล้วก็ได้ช่วยพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็เป็นพระอาจารย์รุ่น เป็นที่ที่ท่านบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดจักรวรรดินะครับก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่ว่าท่านท่านก็มาเรียนอยู่ที่อินเดียนะครับท่านก็มาเรียนปริญญาโทแล้วก็ไปเรียนด็อกเตอร์ปริญญาเอกที่อินเดียก็จบท่านก็จึงสร้างวัดอยู่ที่นั่นเบนนี่ก็เลยเป็นคนเหมือนแบบลูกศิษย์วัดเดียวกันไงก็เลยช่วยท่านสร้างวัดอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่อินเดียประมาณเจ็ดปีนะครับหลังจากกลับมาอินเดียแล้วนะครับก็มา ก็มาอยู่ที่วัดจักรวรรดิเหมือนเดิมแต่ตอนที่อยู่วัดจักรวรรดินะครับที่เข้ามาเรียนหนังสือปริญญาตรีปริญญา ตั้งแต่มมสามมหกปริญญาตรีก็เป็นคนขับรถของเจ้าอาวาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลากลับจากอินเดียไปก็เลยจึงไปขับรถให้ท่านอีกหนึ่งรอบนะครับ พอขับอยู่ให้ท่านได้ประมาณสองปีท่านก็เสียชีวิตก็เลย พอเราจบปริญญาโทปุ๊บเนี่ยเราก็ไปหาสอบนะครับก็ไปสอบปลัดอำเภอไปสอบตำรวจไปสอบนายร้อยนะครับนายร้อยธุรการนู่นนี่นั่นนะครับพอเราไปสอบแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่งมานะครับคนที่เขาตำแหน่งที่เขารับนะครับ เราจะต้องไปสอบตั้งแต่ข้อสอบใช่ไหมไปสอบสัมภาษณ์อีกเนี่ยแต่ว่าคนที่เขาได้เกียรตินิยมมาน่ะเขาไม่ต้องไปสอบเขียนข้อเขียนเลยครับเขาสอบสัมภาษณ์ไปเลยอย่างเงี้ยและและส่วนที่สองเนี่ยคนที่เขาเป็นนายสิบอยู่แล้วเนี่ยนายสิบตำรวจอยู่แล้วเนี่ยเวลาเขาจะสอบเลื่อนขั้นเนี่ยเขาก็มีความรู้อยู่แล้วนะนั่นก็ไปอีกตั้งเกือบหมดแล้ว เราน่ะจะต้องมาแข่งกับอีกห้าร้อยคนต่อหนึ่งตำแหน่งอ่ะ ที่เบนนี่ไปสอบเนี่ยหนึ่งร้อยคนอ่าห้าห้าร้อยคนเอาหนึ่งคนน่ะคิดดูกันแล้วกัน <laughs> เราก็ไม่ได้แต่ว่าก็ได้เป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์ จากนั้นก็ นะครับ จากนั้นก็เลยคิดว่าอ่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะขอ move มาอเมริกานะครับ วิธีการที่จะ move มามาอเมริกาแบบแบบของเบนนี่เนี่ยโอ้โหเบนนี่รอเป็นสิบปีเลยนะนะครับ ไปสั่งสมความรู้เป็นอ่าไปเรียนนวดวัดโพมานะครับ เรียนนวดนวดวัดโพก็ได้ได้ใบประกาศนียบัตรมาสี่ใบนะครับ เป็นนวดเท้านวดตัวนวดน้ำมัน แล้วก็นวดบำบัดนวดไทยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปเข้าเรียนกุ๊กนะครับ เพื่อที่จะมาทำอาหารนะครับที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็เรียนจบคอร์สนั่นมานะครับ ครอบครัวเป็นคนยากจน เพราะฉะนั้นเราต้องแสวงหาความรู้โดยตัวของเราเองนะครับ เราต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วยตัวของเราเองนะครับ ก็เลยจึงสุดท้ายแล้วนะครับ อาจจะเป็นด้วยบุญด้วยกุศลนะครับ ก็เลยจึงได้มาอยู่ที่อเมริกานะครับ มาอยู่อเมริกานี่ก็เดินเรื่องอะไรต่างๆ ถูกต้องตามกฎหมายของเขานะครับ ของอเมริกาที่นี่นะครับ ส่วนใครที่คิดว่าอยากจะมาอยู่อเมริกานะครับ ถ้าท่านเดินตามกฎระเบียบของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะไปได้โดยสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าท่านเดินตามกฎกบินเมืองของเขานะครับทำตามกฎกติกาที่เขาวางไว้ทุกอย่าง เขาก็จะเขาก็จะอนุญาตตามกฎระเบียบที่เราคุณสมบัติที่เรามีนะครับ อันนี้ก็บอกไว้นะครับ สมาชิกนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ก็พอจะทราบแล้วก็ว่าเบนนี่เป็นคนที่ไหน เป็นคนที่มีหัวนอนปลายเท้ามาอย่างไรนะครับ แล้วก็ส่วนท่านเมื่อดูคลิปแล้วนะครับ จะให้ความสนับสนุนจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ก็จะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ ลาท่านสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะลากันนะครับก็เบนนี่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ดูคลิปเบนนี่จนจบ และก็ติดตามชีวิตเบนนี่นะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพจิตแจ่มใส มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นที่รักใคร่ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ขอความเป็นมงคลทั้งหลายจงบังเกิดแก่ท่านนะครับ ด้วย อานุภาพของพระพุทธนะครับ หลวงพ่อพุทธิยราช พระธรรมและพระสงฆ์จงบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้นะครับ ใครที่ทำคลิปใหม่ๆเป็นน้องใหม่นะครับ ก็ขอให้ได้ subscribe เยอะๆ ขอให้ได้ไลค์เยอะๆนะครับ ส่วนสมาชิกคนไหนนะครับที่ทำมาแล้วนะครับ เกือบจะ เกือบจะถึงเกณฑ์แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ถึงเกณฑ์ ได้ผ่านกฎเกณฑ์ไวๆตามความปรารถนาของท่าน ทุกคนทุกท่านเทอญ